การประกาศยุบสภาของนายอนุทินชาญวีรกูล โดยเสนอพระราชกฤษฎีกายุบสภา เนื่องจากรัฐบาลเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย ขาดเสถียรภาพในการบริหารประเทศ การประกาศยุบสภาจึงส่งผลโดยตรงต่อโครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ประชาชนจับตามอง หนึ่งในนั้นคือโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส 2 ที่หลายคนกำลังรอคอยว่าจะมาช่วยพยุงค่าครองชีพในช่วงต้นปีหน้าตามกำหนดเดิม นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาส รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เตรียมนำเสนอคนละครึ่งพลัสเฟส 2 เข้าสู่ที่ประชุมครม.ในวันที่ 16 ธันวาคมนี้ เพื่อเดินหน้าให้โครงการได้เริ่มทันทีในเดือนมกราคมในปีหน้า โดยมีรายงานยอดใช้จ่ายสะสมจนถึงเดือนธันวาคม พุ่งทะลุถึง 70,000 ล้านบาท สามารถกระตุ้น GDP ได้ราว 0.2% สะท้อนประสิทธิผลของมาตรการอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังรวมไปถึงการเปิดลงทะเบียนโครงการสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่จะลงทะเบียนในช่วงต้นปี แต่ทุกอย่างต้องหยุดลงเพราะคำสั่งยุบสภามาก่อน ทำให้ไม่สามารถเสนอเรื่องต่อครม.ได้ นอกจากนี้โครงการระดับ Quick Big Win 5 เสาหลักของหลายกระทรวงต้องชะงักแบบโดมิโน โครงการค้างท่อทั้งระบบรอรัฐบาลใหม่ กระทรวงคมนาคมมีหลายโครงการสำคัญที่ถูกวางไว้ให้เป็นเรื่องเร่งด่วน อย่างโครงการคืนสัมปทานรถไฟฟ้าจากเอกชนทุกสาย เพื่อจัดระบบโครงข่ายให้รฟม.บริหารรวม ลดค่าโดยสารและเดินหน้าระบบตั๋วร่วม การแก้ไขสัญญาไฮสปีด 3 สนามบิน วงเงิน 2.24 แสนล้านบาท เดิมจะนำเสนอกพอ.ภายในเดือนธันวาคม เมื่อเห็นชอบแล้วต้องเสนอครม.เป็นด่านสุดท้ายของการตัดสินใจ ซึ่งเป้าหมายของรัฐบาลต้องการให้โครงการมีแนวทางดำเนินงานที่ชัดเจนก่อนรัฐบาลต่อไป และยังมีโครงการเปิดประมูลในปี 2569 รวม 14 โครงการ วงเงินกว่า 1.78 ล้านล้านบาท ทั้งรถไฟฟ้า มอเตอร์เวย์ ทางพิเศษและโครงสร้างพื้นฐานอีกจำนวนมาก รถไฟทางคู่ระยะที่ 2 รถไฟความเร็วสูงไทยจีนระยะที่ 2 รถไฟฟ้าสายสีแดงต่อขยาย ทั้งหมดนี้ต้องรอรัฐบาลใหม่เข้ามาตรวจสอบและพิจารณาต่อ ทำให้ไทม์ไลน์การประมูล การก่อสร้าง และผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจถูกเลื่อนออกไป ในส่วนของกระทรวงพลังงานก็มีอีกหนึ่งดีลใหญ่ คือสัญญาซื้อขายไฟฟ้าสะอาดแบบตรงหรือ Direct PPA หนึ่งในนโยบาย Quick Big Win ของกระทรวงพลังงาน ที่วางแผนจะเริ่มโครงการได้ทันภายในมกราคมปี 2569 โครงการนี้คาดว่าจะดึงการลงทุนกว่า 65,000 ล้านบาท และสร้างงานกว่า 3,000 ตำแหน่ง เพื่อรองรับอุตสาหกรรม Data Center ระบบไฟฟ้าในเขต EEC การพัฒนาระบบผลิตและส่งไฟฟ้าในพื้นที่อุตสาหกรรมหลักหลังมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้ายุบสภา รัฐบาลจะเข้าสู่สถานะรักษาการ และต้องปฏิบัติตามข้อจำกัดตามรัฐธรรมนูญปี 2560 มาตรา 169 อย่างเคร่งครัด หมายความว่าห้ามอนุมัติโครงการใหม่ที่จะก่อภาระผูกพันต่อรัฐบาลชุดถัดไป ยกเว้นงานที่ถูกบรรจุไว้แล้วในงบประมาณรายจ่ายประจำปี ห้ามแต่งตั้ง โยกย้ายหรือถอดถอนข้าราชการและบุคลากรของรัฐ เว้นแต่ว่าจะได้รับความเห็นชอบจากกกต.ก่อน ห้ามอนุมัติการใช้จ่ายงบสำรองฉุกเฉินหรือจำเป็น นอกเหนือจากโครงการเดิม หากไม่ได้รับไฟเขียวจากกกต.และห้ามใช้ทรัพยากรของรัฐในลักษณะที่อาจมีผลต่อการเลือกตั้ง ข้อจำกัดทั้งหมดนี้ส่งผลให้โครงการใหม่ๆ รวมถึงนโยบายที่รอเสนอเข้าครม.ต้องหยุดชั่วคราว จนกว่าจะมีรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาบริหารประเทศ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ